สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับผมสุพรรณออโต้คาร์ครับชุมแพขอนแก่นครับผมหรือว่าออนไลน์คาร์เซ็นเตอร์ครับชุมแพขอนแก่นครับผม พรีรันเนอร์ครับตัวนี้เข้ามาใหม่สวยจัดเลยครับปี 21 ไมล์ 50,000 โล สวยมากๆ แล้วเอามาขายราคาอย่างถูกอย่างต่ำให้คนเข้าถึงได้ง่าย ๆ ครับผมไม่แพงโอเวอร์นะครับผมพรีรันเนอร์นะครับ 2.4 cab สีขาวไมล์ 50,000 ปี 21 นะครับผม ราคา 459,000 บาทครับผม ดาวน์เพียง 21 บาท ค่างวด 8,500 บาท 7 ปี 84 งวด ส่งเท่ากันทุกงวดตลอดทั้งสัญญา ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน รับประกันรถหลังการขาย ทำสัญญาออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันในมือถือของท่าน ส่งรถฟรีถึงบ้าน ออกง่ายๆ ออกได้ทุกคนครับผม ไม่ต้องมีว่าคุณจะต้องมีนั่นคุณจะต้องมีนี่ออกได้ทุกคนครับผม ขอแค่ท่านมีเครดิตก็พอครับผม ยังไงสนใจติดต่อกันได้ 24 ชั่วโมงครับ 0803629189 สวัสดีครับ